สวัสดีครับ วันนี้นะครับตัวผมเองได้เดินทางมาธุระที่นครพนม แต่ได้เดินทางมาแวะวัดสามัคคีอุปถัมภ์นะโดยท่านพระอาจารย์วีนัทเป็นพระอธิการวัดในตรงนี้ แต่สิ่งที่เป็นไฮไลท์นะฮะจุดที่เป็นแลนด์มาร์คของท่านพระอาจารย์วีนัทสิ่งที่ขาดไม่ได้ฮะสิ่งที่ขาดไม่ได้ นี่คือพญานาคนะฮะอันนี้ตานะฮะหน้าตาขอให้พี่ทีมงานช่างกล้อง สาดให้ดูซึ่งไม่เหมือนใครนะซึ่งไม่เหมือนใคร สาดไปนำซึ่งไม่เหมือนใครผมบอกได้เลยว่าที่ผมเดินทางไปหลายจังหวัดหลายอำเภอหลายชุมชน หลายสถานที่มาเห็นพญานาคตรงนี้แล้วรู้สึกอัศจรรย์ใจยิ่งนะ นี่คือวัดป่าสามัคคีอุปถัมภ์บ้านฮ้อม พระอาจารย์วีนัทจารุวันโนเป็นพระอธิการวัดเดินทางมาเยี่ยม และก็มาพูดคุยธุระบ้างเล็กน้อยก่อนที่จะเดินทางกลับก็นำบรรยากาศ ที่อาจจะเป็นแลนด์มาร์คในอนาคตมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมเชิญชมได้แล้วครับ ม้านินมังกร นาง มัจฉา อันนี้ท่านสร้างตามความฝันนิมิตท่านพระอาจารย์วินัทนะไม่ได้สร้างตามวรรณคดีไม่ได้สร้างตาม รูปแบบในเรื่องของนิมิตหมายนะฮะอันนี้คือที่มา ม้านินมังกรนะแต่ว่ามังกรก็ไม่ใช่แต่ว่าม้าก็ไม่เชิงนะ ประมาณนี้นะ เอานายช่างครับนายช่างยกโป้นะครับนายช่าง นายช่าง
น้อมอัญชุลีวิสุทธินาคาอนันตาเสสา องค์พญาผู้ทรงธรรม สถิตแผ่นพื้นเกษียณสมุทรอันงดงาม เป็นแท่นบรรทมธรรมแด่องค์นารายณ์เทวา ขอพระบุญญายามลูกได้มา